สวัสดีครับ วันนี้พาแม่มาเที่ยวที่วัดสมาน
วันควายคนตก
วัดสมานที่มีพระพิฆเนศปางนอนองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อุ้ยแว่นทำไมมันเบี้ยวๆวะ
ตอนนี้ก็ นั่งอยู่บนแพทานข้าว เพราะว่า <laughs> หลงไปตั้งหลายที่ <laughs> หลงโอ้ก็จะมาถึงนี่ได้ก็ออกจากบ้านตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่ะตอนเพิ่งมาถึงนี่ตอนบ่ายสองครึ่ง <laughs> หิวข้าวกันทุกคนเลยสั่งมาเต็มโต๊ะ สั่งตอนหิวเป็นอย่างนี้ของเยอะ จริงๆเรามาเพื่อถ่ายรูปอย่างเดียวนะ
แม่ เขาก็มีให้คีบมือเป็นรู้ตูดมาเปล่า
โหมันได้เข้าห้องน้ำเลยอร่อยออก
แม่
ถ่ายไทยออสกับนั้นหน่อย
Socialcam
นะดูรูปดูกล้องก่อน
บอกแล้วว่ามาเพื่อถ่ายรูปอย่างเดียว
ฝากถึงโดโด้ด้วย
เดี๋ยวน้องก็มาพรุ่งนี้แล้วป่ะ เดี๋ยวมาเจ็ด
อ้อยหลับเหรอที่แม่คุยกับน้องอ่ะ
ดูตอนไหน
มาแล้วครับบ๊ายบาย
ตอนบ่ายสอง